เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กองปราบปรามพหลโยธิน พระเอกชื่อดังบอยปกรณ์ให้สัมภาษณ์ หลังให้ข้อมูลกับตำรวจ จากกรณีที่เจ้าตัวพร้อมด้วยพิธีกรดัง หนุ่มกรรชัยและกันจอมพลัง พาผู้เสียหาย สิบ ราย จากบริษัทเครือข่ายชื่อดัง มาแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทขายตรงดังกล่าว ระบุว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้สึกสบายใจขึ้นมาเลย แต่อาจจะโล่งใจมากขึ้นที่ได้เข้ามาชี้แจงที่ได้เข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบ และตนได้ให้ปากคำไปตามข้อเท็จจริง และนำเอกสารมายืนยันกับตำรวจ ทั้งเอกสารสัญญาจ้างที่มีการระบุชัดเจนว่าเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งในเอกสารระบุไว้ว่าค่าจ้างของตนได้มาจากอะไรบ้าง รวมถึงเอกสารยกเลิกสัญญา และมีเอกสารที่ตนเองนำมาแจ้งความร้องทุกข์กับบริษัท จำพวกสื่อโปรโมทที่นำรูปภาพของตนไปใช้ประชาสัมพันธ์โดยที่ตนไม่รู้ ก่อนหน้านี้ตนได้ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวให้ผู้เสียหายติดต่อผ่านตนเข้ามาจนถึงตอนนี้มีผู้เสียหายติดต่อเข้ามาแล้วกว่า สี่สิบ ราย ตนได้นำรายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหายเหล่านี้ส่งให้ทีมของหนุ่มกรรชัยไปแล้วเพื่อให้ดำเนินการต่อไป บอยปกรณ์ยอมรับว่ารู้สึกผิดและเสียใจที่ตนมีส่วนทำให้ผู้เสียหายเดือดร้อน วันนี้มีผู้เสียหายบางคนเดินเข้ามาขอบคุณ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าคำขอบคุณนั้นตัวเองรับไว้ไม่ได้ ตัวเองต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษพวกเขา ส่วนประเด็นที่บอสพอได้ไปออกรายการดัง บอยปกรณ์บอกว่าได้ดูบ้างบางช่วง เพราะติดให้ปากคำกับตำรวจอยู่ ไม่ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่บอสคนดังร้องไห้ในรายการ ไม่กล้าก้าวล่วง เพราะไม่สามารถไปล่วงรู้สิ่งที่อยู่ในใจของเขาได้ว่ามาจากจริงใจหรือไม่ แต่เชื่อว่าเขาทำอะไรลงไปก็น่าจะรู้ตัว ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ได้คุยกับใคร และไม่มีผู้บริหารในบริษัทคนไหนติดต่อมา รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆ ที่มีชื่อเป็นผู้บริหารในบริษัทก็ไม่ได้คุยกับใครเลย